สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ครับ เฮาสิพากันไปเฮ็ดงานเอาท์ดอร์ครับ นี่ ดริปเปอร์ ดริปกาแฟ เหลือขั้นตอนการขัด การตกแต่ง ใส่พื้น ใส่แผ่นพื้น
อันนี้เอาไปขัดให้มันเลื่อมก่อนบ่
แม่น จุดประสงค์ของเฮาก็คือ <laughs> นี่ สาวภูพานลืมสากกะเบือครับพี่น้อง จากคลิปก่อนเนาะ เพิ่นมาเล่นอยู่เถียงนากับพรานหมี
มาตำบักหุ่งแล้วเลยลืม
บักหุ่งก็เหลือทีนี้ เอ้า เส้นบักหุ่งก็เหลือครับ กินบ่หมด จากคลิปก่อน จากเมื่อวาน
เอากลับเมือตำอีก
แม่น เอากลับไปตำอีกครับ ไป
ไป เดินทางจ้า
ไปพ้อกันอยู่เฮือนคุณอั๋นครับผม
จ้า
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนคุณอั๋นเรียบร้อยครับ เพิ่นอยู่พอดี กำลังเฮ็ดดริปเปอร์คือกัน อันนี้ เนาะ นี่ก็เอา อันนี้เสี่ยงไว้ก่อน เสี่ยงไว้ก่อน เสี่ยงไว้ เนี่ยเอาไว้ก่อน ไป ไปดูพอดี โอ้ เฮ็ดหยังน้อ จอดๆ จาดๆ โอ้ สวัสดีคุณอั๋น
สวัสดีครับ
สวัสดีสาวภูพาน
กำลัง
สวัสดีค่ะ
กำลังทำธุรกิจพันล้านครับ
อยากมืดเนาะ
ผมก็เอามาเฮ็ดนำอยู่นี่ อันนี้ก็ของฝากเด้อนี่
ฮะ
ของฝากเจ้าหั่นแหละ เอาไป
คุ้นๆ เนาะ
คุ้นๆ เนาะอ้าย ไปว่ามีสิจำได้บ่
เจ้ารู้สึกว่าขาดหยังสักอย่างบ่ในชีวิตเจ้า ขาดหยังบ่ในชีวิตน่ะ คิดดีๆ
บ่ขาดนะ
บ่ขาดบ่
แต่มันคุ้นมืออยู่ ก็เลยบ่ขาด
เออ บ่ขาดเนาะ นี่ เห็นบ่เนี่ย ลืมไว้ ลืมไว้ อ้าว
อ๋อ ข่อยมีของในประจำตัวข่อยอยู่แล้ว
เอาขึ้นมาซะ
คุ้นมือมันก็เลย
เออ อ๋อ คุ้นมือ
ไอ้บ่ฮู้ว่ามันหายไปตอนไหน
มันส่ำนี้อยู่บ่
พี่
เพิ่นใส่แผน ใส่แผน เพิ่นอยากให้เฮามาหา
ประมาณส่ำนี้ คุณแม่น
ว่าไป แนวย้านแท้ ความสั่นแม่นบ่ สักร้อย
ใช่ ของคุณแม่เป็นยังไงครับ
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่น อันนี้แม่เป็นยังไง
บ่ อ๋อ อันนี้บ่ อันนี้เอาไว้เนาะ เอาไว้
เอาคือคักแท้นี่
ป้อนใส่แม่ โอ้ นี่ สามอัน มีกระดอดด้วยนะเนี่ยของผม
มีกระดอด กระดอด
โอ้ เป็นลายใหม่ นี่การที่เรา
แต่คล้ายๆ กันนี่แหละ
อันนี้ก็สวยนะนี่ แบบนี้นะ
แบบ ก็ทำยากนะ
ว่าง่ายๆ คุณแม่น เฮาเฮ็ดอีหยังที่ออกมาแบบใหม่ๆ มันก็สิงามเป็นธรรมดาเนาะ ข่อยก็มักแบบ
อันนี้มันเรียบๆ เกินตัวนี้นะ
อันนี้เรียบๆ เนาะ อันนี้มีลูกเล่นจักหน่อย
แบบนี้งามคุณแม่ แบบนี้ได้
แต่มันยาก
แบบเรียบๆ ได้อันนี้นะ
เดี๋ยวมันทาสีก็สวย
เวลาเขาตั้งแก้วจะเห็นแก้วไหม เดี๋ยวแก้วมา
เนี่ย น่า เยอะขายจอกแล้วได้บัดนี้
เดี๋ยวคุณแม่นี่ ถ้าแบบนี้มันจะเห็นแก้วอะไร
เออ
โอ้ เห็นโลโก้ด้วยเนาะ
เออ แคมเปอร์เอ็ก
โอ้ แก้วนี้ที่ซื้อกับผมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ได้การ
ของผมก็นี่ ผมก็ให้เห็นแก้วนะ
เออ
แก้วนี้
อันนี้ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เอียงขาว
มันบัง
นี่ครับ
ใส่นี่บ่
ได้คนละแบบ
บ่ให้ออกมาจังซี่ เฮาเห็น
เออ
อ๋อ แบบว่าอันนี้ใส่แบบนี้
เออ
แบบนี้ใช่ไหม
แม่นละไอ้
เออ เวลาเอาออก เออ ได้การ เออ คิดได้เนาะเจ้า
โอเค
นี่ครับ มื้อนี้พวกเฮาสองคนก็สิพากันไปเฮ็ดดริปเปอร์กาแฟ
ครับผม
สองคนนี่ละวะ
แม่น
อันทางนี้สิเสริมสวยนะคะ
เสริมสวย
เพราะว่าซื้อมาใหม่แหมคุณแม่ ไม่ได้ขายนะคะ อันนี้นะ ข้อยซื้อมานะ
นี่ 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 ลองเลย
วันนี้จะแปลงโฉม ใช่ คุณอลิสา
เออ ลองเลย
นี่ไง
หนูทดลอง
หนูลองยา
จากที่ผมแบบสลวยสวยก็จะเป็นหงิกๆ งอๆ นะ
อ๋อ คือเส้นมาม่านี่บ่
แม่น นี่ซื้อมาใหม่ ราคาถูก
มันสิบ่คือฝอยขัดหม้อบ่
ก็สิแม่น
ยองๆ ยองๆ แงงๆ อยู่นะ
อันยังบ่ได้ใส่นะ ให้ลองหัวคุณอลิสาก่อน
อ๋อ ที่นี่บ่
ก่อน
ไฟช็อตที่นี่
ไปเฮากะ
ไป
ทำการ
เอาของแม่นเหลือหยัง เหลือขัดบ่
เหลือขัดแล้วก็ใส่พื้น ผมจะเอา ที่จริงที่บ้านเราเปลืองไฟฟ้านะ ก็เลยมัน
เปลืองไฟ
เออ เปลืองไฟก็เลยมัน
เจ้ามานั่งอยู่พี้เด้อ
เออ
ซุมข่อยไปเฮ็ดก่อน
เฮ็ดยากเท่าใดนี่ฮะ
อันนี้ผ่าเอาบ่
ผ่าครึ่งครับ เนี่ย ผมอุกอั่งตัวนี้แหละ ทำไมมันจะเข้าได้
อุกอั่งเหรอ
เป็นอุกอั่งเลยนะ
ก็ใส่ข้างในก็ได้ครับ
ไม่สวย ไม่สวย ผมต้องการแบบนี้
ใส่ช่องข้างในนะ
ผมต้องการแบบนี้นี่
150 กว่าบาท ถูกๆ
เดี๋ยวลองดูเนาะ จะได้หรือเปล่า
แล้วก็ปรับเอาสุดเลย
ฮะ
ให้มัน
ลุย เฮ็ดของไผของมันเด้อ เฮ็ดซอยไผใด ของข่อยนี่ก็สิเรียกว่าสาม
ว่าอันจับร่อนนั่นไหม
โอ้ ผมมีอันนั้นอยู่คุณแม่น อันนี้นะ
ใส่
นี่ไง เครื่องวัด คุณแม่นนี่ นี่เครื่องวัดครับ อันนี้คือ
บ่แม่นตลับเมตรบ่
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
รุ่นลิมิเต็ด
นี่ง่ายๆ เลยครับนี่ แม่นต้องทำอย่างนี้ครับ นี่ไง
เออ แม่น กินปลาหลายเนาะเจ้าเนาะ <laughs> ฉลาด
นี่เด้ นี่ครับ ง่ายๆ เลย นี่ ให้มันตรงๆ
ตัวขาวๆ เนาะ ตัวนั้น เออ ขาวๆ เนาะ
แล้วก็ปรับให้มันดีๆ สักหน่อยก็มันจะได้รูปทรง แล้วก็เอาไปวาดใส่ไม้ครับ แล้วก็ค่อยๆ เจียเอานะ
เออ เออ เออ
ประมาณแบบนี้นะครับ
DIY เป็นเนาะ <laughs> ขายไหมอันนี้นี่
โอ้ย
รุ่นลิมิเต็ดอีกแล้ว
<laughs> มีอันเดียวในโลกนะ คุณแม่นนะ
เออ
เอาค่อยๆ ปรับเอาได้อยู่ดอก
โอเคครับผม นี่ครับ ได้แล้ว <laughs> เป็นบ่เนาะอันนี้ บ่แม่นสิถิ่มบ่ ส่วนแม่ออกครับ ผู้ลองแล้ว แต่งหน้าแต่งตาให้กันแล้วนี่
เอาเครื่องสำอางมาแต่งหน้าแปลงโฉมมันได้นะ
แม่น
ถึงกระเทยเลย
ทั้งพี่ทั้งพี่บ่เห็น
จักมันสิเป็นบ่ ข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นคือกัน ข่อยหัวแต่ซื้อมา
มาถืกมื้อเนาะ ลูกสาวแม่ยายเจ้า
ใส่ มันจะเป็นจังซี่ เรียบบ่
ร่อนใหญ่บ่
จักแล้ว จักร่อนเท่าใด ข่อยก็เห็นเขารีวิวว่ามันดีแหม ข่อยก็เลยซื้อ
มันคือสิเป็นเส้นมาม่าซะ
มันต้องคนผมยาว
อันนี้บ่ยาวบ่พอบ่ซะ
บ่ ต้องผมสาวผู้พาน
อยากเฮ็ดลองเบิ่ง
โอ้ ประมาณนี้
แม่นจ้ะ
ลงหั้นนี่แหละเนาะ เมื่อนี่ ลูกสาวเจ้าหลง
มันบ่อยู่ดอก เป็นลูกสาวแม่ยาย
นี่ เออ มันจะเป็นแบบนี้ไง เห็นไหม สวยไหม
ใช่ หันหน้ามาเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เฮ็ดแต่ช่อเดียวนึง
ตัวอะไรอะ
ถ้าหวีลง ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็คายกลับคืน
ใส่เบิ่งแหน่ หันหน้ามาแหน่ บ่แม่นหน้าเจ้านะ
ช่วย เป็นจั่งใด
เป็นแปลกๆ บ่
บ่คือเส้นมาม่าแหม
มัน
ฝอยขัดหม้อ
อันนี้บ่
เออ
ถ้าผมยาวอาจจะโอเคอยู่ แต่อันนี้ก็คือ
ไหน
สำหรับผู้สาวสไตล์ผมสั้น
เกาเหลาเนาะเอาบ่ให้ข้อยแต่งหน้าให้บ่
เกาเหลา
โอ้ย บ่ บ่
อ่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง อ่ะ ลองเบิ่งนะ
แต่งเฮ็ดหยัง
อ่ะ ลองเบิ่งเลย ลองเบิ่งเลย
แปลงโฉมนะ แปลงโฉม
อีหลีแปลงโฉม
เผื่อพี่ๆ FC เพิ่นมักเด้อจ้ะ
เออ
เผื่อยอดเบิ่งปังเด้
บ่
เออ
อัน ข้อยว่าคุณแม่นี่ล่ะสิมักก่อนนี่นะ บ่เคยเห็นเมียแต่งหน้าจักเทื่อนี่นะ
หลงพุ้นแล้วข้อยหลง
มึงเป็นไผวะ
กระเทยมาแต่ไสวะ
แม่น ส่ำนี้ล่ะ
จ่งผมยาวข้อยว่านะ
เนาะ ข้อยก็ว่า
จ่งผมยาวเด้อ
ผมลาวนั่นงามเด้
ข้อยสิพาไปต่อ
ต่อหยัง
ต่อผม
โอ้ย บ่ต่อ แป๊บเดียว อันนี้ลูกสาวแม่ยายละตัดดุแท้
เอาที่นี่ของสาวภูพานที่นี่เฮ็ด
โอ้ย
บ่เฮ็ดบ่
บ่ ยังบ่
เจ้าซื้อมาหยังซะ
ข้อยซื้อมาเฮ็ดทดลองให้คุณอลิสา
มาลองเบิ่งก่อนนะ
มาลองเบิ่งก่อน
แสดงว่าผ่านแม่นบ่
แม่น
ก็ผ่าน ในราคา
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
ก็ถือว่าโอเค
100 นิดๆ เนาะ บ่ได้อันนั้น บ่แพงเนาะ แล้วผมมันก็แบบว่าบ่ได้เหม็น เหม็นคิ้วหรือหยังจั่งซี้นะ
คุณเจ้าดีแล้วยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนซะ โอ้ ทรงนี้เนาะ เฮ็ดทรงนี้เจ้า
แม่นครับผม ทรงนี้ ทรงนี้ ประมาณนี้
อ๋อ เออ เออ ตั้งใจเฮ็ดบ่ หรือว่ามันผิดพลาดก็เลยได้ทรงนี้
มันผิดพลาดตรงนี้ก็เลย
อ๋อ
ผิดพลาดมา เอ้า คืองามอยู่ขนาด
เออ เอา ผมก็
ก็เลยตั้งใจเฮ็ดเลยบัดนี้
ผมเฮ็ดได้ส่ำนี้ครับเนี่ย ใส่พื้นมันได้ส่ำนี้
ชิ้นที่สองไม่เหมือนนั้นเลยเนาะ
เหลืออีกอันนึงครับ อีกสองอันเนาะ อีกสองอัน สองอัน เฮ็ดประมาณนี้ครับผม เฮ็ดพื้นมัน ส่วนของคุณอัน เพิ่นสิใส่ทางในบ่ คุณอัน เออ ใส่ทางใน ใส่ มีบ่ตัวอย่าง นั่นน่ะ ตัว
นั่นน่ะ
อ่ะ เอาตัวมืออีได้
เอาตัวงามๆ
ตัวงามอีก อ่ะ มาโซ่ เอามาโซ่ เอามาโซ่
ของคุณแม่แบบคือว่าเป็นแงนหน้าขึ้น
เฮ็ดยากครับ ก็ลิมิเต็ดเนาะ
อ๋อ ตามทรงเลยเนาะ
แม่น
แล้วเงิงล่างงางกะยามัน
มองให้
มันมีชิ้นเดียว
มองให้มันเป็นศิลป์
เออ เป็นกระดอด อันนี้ก็สวยนะ
คุณอันจะใส่ข้างในแบบนี้
ครับ
นี่ พื้นมันจะเป็นแบบนี้
ตามจริงผมจะทรงนี้นะ เจาะแบบนี้นะ
อ๋อ เออ
แต่เผอิญมาเจาะดิยับเข้า ยับเข้า มันเลยเป็นแบบนี้ครับ
ก็เลยเป็นทรงนี้
แล้วเบิ่งมันก็เลย เออ คือว่าสวยอยู่
สวย ก็เลยเสย
ดัดแปลง
ดัดแปลงลงมาข้างล่าง ให้แก้วมันมาตั้งแล้วมันเห็นโลโก้ เพราะตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไงคุณแม่น
เออ
มันจะไม่เห็นโลโก้แก้ว
อ๋อ เออ ตัวนี้จะเห็นโลโก้เนาะ
ครับ
ถ้าบ่มีโลโก้เด้ซะ แก้วบ่มีโลโก้ก็บ่เห็นแล้วเนาะ
บ่เห็นครับ
แก้วนี่ก็ขายแม่นบ่
ขาย
ขายเนาะ ขายเท่าใดนี่ 100
ประมาณนี้
100 เนาะ เอา
99 สิ
99 เนาะ 99.99 ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม เพจแมนสาพาเพลิน
แม่นบ่
แก้ว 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 ขายแก้วได้ข่อยก็ได้ เอา ได้คือกันครับผม
หารายได้เสริม
นี่ จากการทำ ได้แล้ว ของผมก็ได้อันนึง
เพจอันคนหลงป่า
เหลือขั้นตอนการขัด แล้วก็ทาสี ลงสี ลงแล็กครับ ซอยกันทำมาหากินเฮา ธุรกิจใหญ่ บ่พอก็ไปตัดไม้ตื่มเด้อ ส่วนสาวๆ นั่นก็นั่งให้กำลังใจครับ ตำบักหุ่งขึ้นที่เนี่ย
อยากหรือยังเท่านั้นแหละ บอก
ตำเลย ลุงสามยายครับว่ามามื้อนี้ฮะ เขาบ่ได้เวียกเขานี่ บ่ได้เวียกดอกเขาฮะ บ่ได้พออ่านดอกมื้อนี้ฮะ
มากวนเพิ่นเด้
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
เหลือแต่เจาะกับลงสี เอ้ย เหลือแต่เจาะแล้วก็ใส่สูตรลงสีแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เพราะว่าเพิ่นขัดแล้ว
เรียบร้อย ถ้าผมบ่มานี่แล้วแต่เหิงนี่นี่ แม่นบ่ เอา เฮาก็คึดฮอดหมู่เนาะ อย่าเฮ็ดนำหมู่เนาะ
เหงาเนาะ เฮ็ดผู้เดียว คุณลลิสาผัดนอนเนาะ
แม่น
แม่นบ่ นอนเฝ้าแม่นบ่
นอนขึ้นอืดอยู่
ลงคลิปบ่ เอาคลิปสิตัดต่อเด้
เพราะมันไม่มีรูเหรอ
มี มี มีครับ มี
นี่หลังจากที่เฮาเฮ็ดพื้นเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการติดครับ นี่ ฝังหมุดเข้าไปเนาะ เจาะฝังหมุดเข้าไป นี่ วัดได้ตามขนาดที่เฮาต้องการแล้ว
ลายมันงามเนาะ
งามครับ ทั้งพี้ให้งาม ตัดผิดแหม ได้อยู่ได้นี่เนาะ เออ ได้อยู่ได้
พอดีเด้น่ะ มันทางที่ถูกต้องหมดนะ มันพอดีเลยนะ
บ่แม่น
ก็ได้มั้ง
นี่ ถืกแล้วนี่ บ่เป็นหยัง อันนี้ละ โอเคครับผม ฝังหมุด หมุดเฮาก็จะเป็นหมุดไม้ครับ เอาไม้ไผ่เหลาเป็นดิ้ว
ก็ต่อ ต่อ ต่อ
แม่น
อันนั้นเดสะ กินเอาเลยนะปิ่น
อันนี้เหรอ
แม่น
อันนี้ต้องเครื่องมือไม่พร้อม ของคุณอั๋นไม่พร้อม ที่แรกของเพิ่นเนี่ย นึกว่าของเพิ่นพร้อม เอาไปเฮ็ดอยู่เฮือน
สิ่วอะ
แม่น เฮาน่าสิได้สองอัน
ต้องใช้สิ่วก่อน
แม่น นี่สิ่วเพิ่นกะ โอ้ อนาถาขนาด โอ้ เรียบร้อยครับ ใส่พื้นเรียบร้อย นี่ ลักษณะคล้ายๆ กัน ไม่เหมือนกันสักชิ้นได๋
มีชิ้นเดียวในโลก
แม่น นี่ สวยงาม ตามท้องบ้าน ตามใต้ถุนบ้าน นี่
เจ้าฮะ
ดริปเปอร์
มาเอาไม้คุณอันแม่นบ่
นี่เฮาประหยัด นี่ เฮ้ย
ลายนี่
ประหยัด ประหยัด
ของเจ้ามันบ่เป็นแบบนี้แหละ ข้อยเห็นในเฮือนฮะ
นี่เด้ของเฮาก็ดี
ก็มันบ่เป็นลายคือของคุณอัน เอาเจ้าเบิ่งดู น่ะ
แม่นอีหลี แม่น
มันบ่คือกัน
ต่างกัน เอ้า อันเดียวในโลกครับ บ่คือหมู่ เอ้า พักเที่ยงก่อนครับผม จั่งเฮ็ดต่อตอนบ่าย มื้อนี้เป็นเมนูส้มตำสาวภูพานครับ ไส้กรอก
ทอดกุนเชียง แล้วก็ต้มไข่
ต้มไข่ เอ้า
ไป พากันไปล้างไม้ล้างมือมากินข้าว
ล้างบ่ได้ ไม้มันสิเปียกเลย มือได้อยู่
อย่านะ
โอเคครับ นี่คืออันนั่งบ่
นั่งเลย
นั่ง อันนั่ง
นี่แหละ ยามหนาวเสียไว้อยู่หน้าคุณแม่
แม่นบ่
ไอ้โต๊ะส่ำนี้มาแล้วก็เอาเตาไปไว้ตรงกลางนี่นะ
ธรรมะ ธรรมะได้นี่ มันนั่งธรรมะ
อันนี้มันเป็นอันอิงโซฟาน่ะแม่
เออ
มันบ่มีประโยชน์ เอามาปรับใส่ เอามานั่ง
มาครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันครับผม มื้อนี้เป็นเมนูส้มตำ ต้มไข่ ทอดกุนเชียง เมนูง่ายๆ ครับผม บ่ได้ลงไฮ่ลงนาครับ มากินข้าวเพิ่นมื้อนี้
อยู่เฮือนก็กินแบบนี้แหละ อยู่นาก็กินเพิ่นอีกคือกัน
แม่นบ่
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางกับคุณแม่น
แม่ไปสั่นแล้ว แม่กินข้าว
ไปอีกแล้ว
ลงวัดบ่
ไปอีกแล้วบ่
เราไปลิ้นแล้ว เราย่างไปแล้ว
ขี่จักรยานบ่
ไปหาตะลิน ตะลินที
ช่วงเช้าๆ บัดคือว่าแดดเนาะ
แม่น
สายมาแล้วก็บดขึ้นอีกเลย เข้ายามหนาวเต็มตัวหรือเปล่า
แต่ตัวที่ไหม้ผัดมันเยอะเฮเลย ตัวที่ไหม้ค่ะ
อบเอาบ่
อบเอา
แข็ง
เจ้ากินบ่ได้
ได้ อื่นดึก
ยำป้อนเลย
แม่บ่อยากกินต้มไก่บ่
อยากอยู่
ไปเฮือนสาวผู้พานปะ
ไปบ่เฮา มื้อใด
เจ้าหั่นล่ะไปบ่
เจ้าเป็นคนขับรถบ่ ข้อยเป็นคนนั่งซื่อๆ มีแผนสิเดินทางอยู่ ไปไกลๆ พุ้นน่ะเฮานั่นน่ะ
บ่
ไปกินไก่จานหมี
เนาะ
เมื่อไหร่
ไปกินไก่พันหมี
3 4 5
3 4
ว่ากันไป
3 4
ไอ้หมีว่าไก่ต้ม
ต้มไก่บ่
ไก่สู่กิน
เออ 3 4
ทำไปถล่ม กำปั้นได้ไกลแล้วนะคะ ที่มันออกใหม่นะแม่ ต้มใส่น้ำหลายๆ นะคุณแม่น นอน ข่อยบ่กินข่อย
นอนอ่างอีกบ่
นอนอ่างบ่ อยากนอนทางหน้าสินะ เขาน้ำลดแล้ววะเนาะ
บ่ลด
เนาะ
บ่ได้ พันมีบ่
บ้านเพิ่นแฮ่งตกดี
มา หลังจากเฮากินข้าวเที่ยงอิ่มแล้ว ก็สิมาขัดชิ้นงานเฮาครับ สิใช้หินเจียนี่ 4 นิ้ว ใช้ใบขัดอยู่สามเบอร์ เบอร์ 100 เบอร์ 400 เบอร์ 1000
แพงแท้เนาะ
เอาแพงแท้ทีเนี้ย เสียดายเด้ทีเนี้ย อันดับแรกเฮาก็ลงใบ 100 ก่อนครับ ใบ 100 ก่อน นี่ แล้วจั่ง 400 ใบ 1000 ตามนั้น
ต้องไปถ่ายทางหลังเนาะ
ฮะ
เขาจะขึ้นมาเอ็ดหยังนะ
บ่ ว่าไปเจ้าก็ได้ มา หลังจากที่เฮาลงใบ 100 ใบ 400 ใบ 1000 แล้ว ขั้นตอนนี้ก็เป็นการเก็บรายละเอียดนิดๆ หน่อยๆ นี่ด้วยกระดาษทราย ขัดไม้ ขัดมือทีนี้ เก็บรายละเอียด สิแล้วแล้วครับ
ใช้เครื่องแล้วก็ใช้มือ
แม่น
เออ ของคุณอันคือสีคักแท้
ขาวจั๊วะได้นี่นะ
แม่นน่ะ อ่องต้องอยู่
ไม้มันยังบ่ขึ้นรานะ
ต่างจากของผมไหม ของผมขึ้นรา บ่เป็นหยัง ผมก็สิทาสีเอา ย้อมสีเอา
ขาวบ่อันนี้ ขาวคือเจ้าของ
เออ เอา
ขาวคือเจ้าของจริงของคุณแม่
แม่นขึ้นรา
ได้มื้อละสามอัน
บ่ได้ใช้งานโดน ขึ้นราเนาะ
หนีไกลๆ เลยนะ เออ นะ ได้สามอันมื้อนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว อันละ 300 พู้น
เออ 300
900 อันเนี้ย ลดให้ เอ้า 700 สามอัน 700 ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม คอมเมนต์บอกได้ครับ บ่ว่าสิเป็นของคุณอันหรือว่าของท่านแมนก็ได้ครับ
ของหยังนะ
ท่านแมน
ท่านแมน
เออ
คุณอันแล้วก็ท่าน
เออ เอา ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ขายบ่แพงครับ ราคาพอๆ กัน แต่ฝีมือต่างกันครับผม ของคุณอันสิงามกว่า เนี่ย
โอ้ ขายอันละ 2,000 เลย
เออ เอา ซื้อของผมดีกว่าซะ ผมขายอันละ 300 เอา เรียบร้อยครับ นี่ อันนี้บ่แล้วจ้อย ยังพื้นครับ แต่ขัดเรียบร้อยแล้ว เอาเมือใส่อยู่เฮือน
มันงามๆ เนาะคุณแม่น
แม่นครับผม นี่ เป็นไม้พาเลทนะครับ ไป พอแล้วครับ ได้เวลาอวยแล้ว ค่ำแล้ว ลูกน้อยคอยถ่า ลูกหล้าคอยทางแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันมื้อหน้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับค่าไฟ ค่ากับข้าว
แม่นครับ มีคนละครึ่งอยู่ช่วงนี้
ฮะ คนละครึ่ง
แม่น
ใส่หรือยัง
บ่ ผมครึ่ง
เทื่อแรก
แม่ครึ่งหนึ่งอะนะ
โอ้ ค่าไฟ
ครับ ค่าไฟ
เออ นึกว่ากับข่อยแม่ ข่อยติดหนี้ไปก่อนพุ้นละ ปีใหม่พุ้นละเนาะ คนละครึ่งฮะ
ปีหน้าพุ้นบ่
แม่น
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อข่อยเอาไปเล่นเฮือนเจ้าก็ได้ เดี๋ยวสิขนไป
คนละครึ่ง อันนี้ก็เฮ็ดแล้วก็คนละครึ่งเด้อกับข่อยเด้อ
คนละครึ่งบ่ แม่น เอาผ้ามาซะ
ผ้าซับเลยบ่
ผ้าคนละครึ่งเลย
ไป ขอตัวเมือก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าสิมีประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้พวกเฮาทีมงานสายฮาพาเพลินขอตัวลาไปก่อน สุขสบายดีสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เว้าคล่องแท้ที่นี่ ไป
เจ้ากินหยังอยู่บ่
เมือกินตำบักหุ่ง
โอ้
ถือเจ้า นี่ เอาเมือนำแดง ของเฮานะคือ
พี่ได้ อันนี้
เจ้าคือบ่เอา
อันนี้เพิ่นโฮงอะตัวพี่
เออ เอาตัวนี้ละจ้ะ นี่ ขายบ่นี่ 400
500 ซะคุณแม่น
อันนี้ 2,000
2,000
แม่น
เอาไว้นี่ละซะ ไป
ข่อยบอกกับคุณอันปากเปียกปากแซะ เพราะตัวนี้แหละ
เถียงกันจะได้อันนี้
แม่น
ที่ระลึกเนาะ เอาไว้เป็นที่ระลึก
เอาไว้เป็นที่ระลึก อันนี้ก็สิเอาอยู่ได้ อันเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่
เอา
ตัวใดที่เฮ็ดใหม่มาข่อยก็เอาไว้ เอาไว้หั้นนะ
เลือกเอาตัวงามมัน
แต่ละรุ่น
แต่ละรุ่น แม่น อ๋อ เป็นที่ระลึก
อ่ะ รุ่นนี้พร้อม
รุ่นนี้ก็อันหนึ่ง
คุ้มบ่ดีเนาะเฮาเนาะ
รุ่นนี้ก็อันหนึ่ง
มามื้อนี้
รุ่นนั้นก็อันหนึ่ง รุ่นตีลังกานั่นก็อันหนึ่ง
ค่าไฟก็บ่ได้เสีย ได้ความงามเมืออีก ผมลอนเมือกับแม่ก็จำบ่ได้แล้วเจ้า
เบิ่ง ข่อยว่าแล้วมันอยู่เนาะอยู่เบิดมื้อเลย
เพิ่นว่า ลูกสาวเขาเด้เพิ่นว่า เมื่อถามหาลูกสาว
แต่ถ้าถามหาแม่
แม่ข่อยเด้บ่ พ่อแม่ไปไหนบ่ ไปไป ลุกแล้วแม่
ไป บ่เก็บซอยเพิ่นก่อนบ่
อุ้ย บ่ต้องเก็บ
นั่นล่ะคือเฮาฟ้าวเมือ ย่านสิเก็บ
เราสิหาของเราบ่เห็นเด้คุณอัน เราต้องเก็บเอง
ไปไป
ไป เดินทางปลอดภัย
นี่กาแฟครับ ไปเลย